ลุ้นมีข่าวดีกอล์ฟพิชญะปล่อยภาพหวานใจแอนนี่ลองชุดแต่งงานแฟนๆแห่ร่วมยินดีค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกคู่รักหวานนะคะ ที่มักจะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักมาให้แฟนๆได้ยิ้มกรุ้มกริ่มอยู่เสมอค่ะสำหรับนักร้องหนุ่มกอล์ฟพิชญะ นิธิไพศาลกุล และแอนนี่แฟนสาวชาวรัสเซียค่ะ เรียกว่าหวานขึ้นทุกๆวันจนหลายคนอิจฉาเลยทีเดียว ล่าสุดหนุ่มกอล์ฟก็มีโมเมนต์ออกมาให้แฟนคลับได้ยิ้มตามอีกแล้วล่ะค่ะ หลังจากได้โพสต์ภาพแอนนี่ขณะกำลังลองชุดแต่งงานอยู่ สวยงามอลังการ พร้อมส่งรอยยิ้มที่สดใส ที่ดูแล้วออร่าเจ้าสาวจับไม่น้อยเลยล่ะค่ะ นอกจากนี้นะคะยังเขียนแคปชั่นหยอกหวานแฟนสาวอีกว่า วันนี้แฟนสวยที่สุดในสามโลก My Princess งานนี้ก็มีแฟนๆเข้ามากระหน่ำกดไลค์ให้แบบรัวๆ แล้วก็คอมเมนต์แสดงความยินดีกันอย่างมากมายค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังไม่ฟันธงนะคะว่าภาพดังกล่าวนั้น ทั้งคู่เตรียมจูงมือลั่นระฆังวิวาห์หรือว่าเป็นเพียงแค่การถ่ายแบบเท่านั้น คงต้องรอฟังจากปากของเจ้าตัวอีกทีค่ะ